Buffalo soldier.
นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ร่วมแสดงความยินดีและเป็นประธานเปิดโครงการบ้านจัดสรร วิชั่นสมาร์ทไลฟ์ ซอยบัวทองแฟคทอรี่ 2 บางใหญ่ ของกลุ่มบริษัทวิชั่นกรุ๊ป มีคุณสมยศ มั่นนิธิวรกุล เป็นประธานกรรมการบริหารงาน วิชั่นสมาร์ทไลฟ์ ตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าบางพลู-รัตนาธิเบศร์ และใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ เป็นบ้านจัดสรรทาวน์โฮม 3 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีให้เลือก 2 ขนาด ขนาดพื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร และ 150 ตารางเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ห้องสันทนาการ ดูแลความปลอดภัยด้วยเจ้าหน้าที่และกล้อง CCTV ทั่วทั้งโครงการตลอด 24 ชั่วโมง การเดินทางสะดวก เข้าออกได้ทั้งบางบัวทอง-รัตนาธิเบศร์ และราชพฤกษ์-ชัยพฤกษ์ พร้อมรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงค่ะ